สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC นะครับร้านพิเนตออดิโอทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับที่ 12 เดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือ1มือ2นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับก็เบอร์โทรนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวแรกเลยนะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับอยู่หลายรายการนะครับผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับช่วงเช้าๆนะครับของวันพฤหัสที่ 12 นะครับตัวแรกเลยนะครับเป็น Power Amp นะครับ Modify MC 5000 VZ นะครับมีเข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 5000 VZ นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับชอบน้ำเสียงของ Modify นะครับรุ่น 5,000 นะครับ VZ นะครับมีเข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับสำหรับรุ่น MC 5000 VZ นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใช้งานปกตินะครับแรงๆนะครับสำหรับท่านที่เอาไปขับเสียงเบสนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับยัง เป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ 5000 VZ นะครับ MC 5000 VZ นะครับของค่าย Modify นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับเข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่น 2000 VZ นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาไปขับเสียงกลางนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ในส่วนของ Modify MC 2000 VZ นะครับตัวนี้สวยงามนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงตัวแรกเลยนะครับตัวบนนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับของ Yamaha นะครับแท้นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับชอบน้ำเสียงนะครับแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ Lexicon นะครับตัวนี้นะครับ MX 200นะครับตัวนี้ ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ Lexicon นะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น DBX นะครับตัวนี้เป็น cross 3ทางนะครับ cross 3ทางมหาจักรนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ เป็นมหาจักรแท้นะครับสำหรับ ตัวมหาจักรนะครับตัวนี้ โลโก้มหาจักรนะครับการันตีนะครับตัวนี้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับ cross DBX นะครับ 23XS นะครับตัวนี้นะครับมหาจักรแท้นะครับราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับสำหรับ คอร์ส3ทางมหาจักรนะครับแล้วจะเป็น EQ หน้าเขียวนะครับของ Modify นะครับตัวนี้รุ่น FCX นะครับ966นะครับสำหรับ EQ สไลด์2ชั้นนะครับหน้าเขียวนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ สไลด์ก้านยาวนะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาท นะครับแล้วก็จะเป็นชุดไม้นะครับไม้ลอยโปรยูโรเทคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ME 99B นะครับตัวนี้ตอง9นะครับราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับสำหรับไม้ลอยนะครับแล้วก็จะเป็นชุดไม้กลองนะครับตัวนี้ไม้กิ๊กเลยนะครับสำหรับชุดไม้กลองของ Taxstar นะครับตัวนี้พร้อมคู่มือนะครับ สวยๆนะครับสำหรับ Taxstar นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับพร้อม rack นะครับตัวนี้สวยงามนะครับยังไม่ถอดออกจากถุงเลยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Taxstar นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ Taxstar นะครับตัวนี้นะครับ 3,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น step down นะครับ step down มีอยู่2ตัวนะครับตัวนี้ผมหยิบยกตัว 60 แอมป์นะครับมา รีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 60 แอมป์นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับสำหรับ 60 แอมป์นะครับแล้วก็จะมีรุ่น 50 แอมป์นะครับตัวนี้อยู่ 3,500 บาทนะครับรุ่น 50 แอมป์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ 50 แอมป์นะครับฝั่งนี้นะครับ เราจะเป็น เครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องเบนซินนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้เบสเทอร์โบนะครับ เบสเทอร์โบนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับสวยๆนะครับมีอยู่8ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาเทอร์โบนะครับ18 นิ้วนะครับหน้าผ้านะครับตัวนี้ สวยงามนะครับแล้วก็จะเป็น rack นะครับผม rack ติดล้อนะครับขนาด 10U นะครับตัวนี้ 10U นะครับ 2,800 บาทนะครับสำหรับ rack นะครับ หลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ 3U นะครับลึก 19 ก็มีนะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมดอกลำโพงนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็น mix นะครับตัวนี้ mix ตัว ที่ผมถ่ายดูเมื่อวานนะครับเป็นซาวคราฟนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ 6,000 บาทนะครับพร้อม rack นะครับ พร้อมหม้อแปลงนะครับด้านบนนะครับ ฝั่งดอกลำโพงนะครับจะเป็นดอกลำโพงรุ่น18 นิ้วนะครับ 1,700 วัตต์นะครับของ SD18 นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับดอกละ 3,300 บาทนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ PA นะครับสวยงามนะครับมีอยู่8ดอกนะครับสำหรับอาจารย์ท่านที่ต้องการนะครับ ไว้เดิมนะครับตัวนี้ ไม่ได้ผ่านการซ่อมมานะครับ เดิมทุกตัวนะครับ8ดอกนะครับ แล้วก็จะเป็นดอก12นิ้วนะครับ12 BM 300B นะครับ เดิมนะครับเดิมทุกดอกนะครับตัวนี้ จะ ผ่าหน้ามานะครับตัวนี้ ดอกเดิมทั้งหมดนะครับเดิมนะครับ เดิมๆยังไม่ทำความสะอาดนะครับตัวนี้ ดอกละ 1,500 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับดอก12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับ BM นะครับ ก็จะเป็นแหลม750นะครับตัวนี้ก๊อปนะครับดอกละ800 บาทนะครับไม่รวมปากนะครับตัวนี้ เป็น network นะครับ network armature นะครับ850 บาทนะครับตัวละ850นะครับสำหรับ network 2ทางนะครับ2คูณ1นะครับ มีอยู่4ตัวนะครับสำหรับ network นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับสินค้ามือ1มือ2นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น smoke นะครับไฟนะครับโคมละ 3,000 บาทนะครับสำหรับ ไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวัน พฤหัสนะครับที่ 12 นะครับเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิป เป็น power amp modify นะครับ สินค้าอีกมากมายนะครับ modify 5000 VZ นะครับแท่นละ 13,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น 2,000 VZ นะครับตัวนี้แท่นละ 6,000 บาทนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็น คลิปประจำ วันที่ 12 นะครับ ส่วนสินค้าตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ฝาก ช่อง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ